แชมป์คะขออนุญาตถามถึงอาการป่วยคุณพ่อค่ะ
ครับ ครับก็ก่อนที่จะ จากไปคุณพ่อก็เป็นมะเร็งปอดครับผมเป็นระยะแพร่กระจายครับ
ค่ะ
ครับผม
อย่างอาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
อาการตอนนั้นก็ ประมาณ ช่วงที่ทราบว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งอะครับคือตอนนั้นคุณพ่อมีอาการคือ ปวดบริเวณคอครับด้านหลังครับปวดมากปวดมากครับเลยก็เลยขึ้นมาตรวจละเอียดที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็เจอว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งปอดแล้วก็ลุกลามมาที่กระดูกบริเวณคอครับก็เลยปวดคอ
คุณพ่อสามารถลุกขึ้นหรืออะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ช่วงแรกๆก็ คือต้องบอกก่อนว่าคุณพ่อผม คือเดินไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ต้องใช้ walker อยู่แล้วครับผมแต่
ค่ะ
ช่วงแรกก็เดินได้ครับเดินได้โดยใช้ walker แต่ก็ไม่ได้เดินคล่องครับผมก็เดินได้แบบช้าๆช้าๆครับพี่แล้วก็
ค่ะ
ลุกขึ้นนั่งได้ครับ สามารถทานอาหารเองได้ครับผมสื่อสารได้พูดคุยได้ครับยังแบบ ยังด่าผมได้น่ารักๆ <chuckles> ครับผม <chuckles>
ระยะเวลาที่ทราบว่าป่วยแล้วก็รักษาตัวค่ะนานแค่ไหนอะคะอาจารย์
ทราบว่าป่วยช่วง ปลายเดือนมกราครับ
อืม
หมายถึงมกราปี
ก็ ปีนี้ครับปีนี้ช่วงต้นปีครับ
ค่ะเดือน
ก็คือปลายเดือนมกราปี67
ค่ะ
ครับผม ใช่ครับคือ อาการทรุดคือทรุดเร็วมากครับ
ค่ะ
ทรุดเร็วมากทรุด
ช่วงที่ทรุดคือยังไงบ้างคะ
มีอาการแทรกซ้อนหรือว่าอะไรยังไงอะคะ
คือก็มีช่วงที่ ทรุดถ้าไล่เป็น step เลยก็คือตอนแรกก็ยังแบบ ยังเดินได้
อือฮึพูดได้
นิดหน่อยพูดได้พูดจารู้เรื่องแล้วก็ทานอาหารได้ครับผม
ค่ะ
หลังๆมาก็ เริ่มเดินไม่ค่อยได้ครับไม่ค่อยมีแรงเดินแล้วก็มีลุกแล้วก็เจ็บ
อืม
ครับผมหลังๆมาอาการเจ็บก็มากขึ้นครับก็เหมือนกับกระจายไปมากขึ้น
อือฮึ
ก็คือลุกก็เจ็บนั่งก็เจ็บแบบเราไม่สามารถแบบกอดคุณพ่อแรงๆได้ครับหรือว่าจับแรงๆก็ไม่ได้ครับ
ค่ะ
ก็เจ็บครับแล้วก็
การพูดคุย
การพูดคุยก็ยังได้ครับ step นี้คือยังได้ยังพูดคุยได้แต่ก็มีเบลอๆครับ
อือฮึ
มีเบลอๆแล้วก็เหมือนกับคิดช้าพูดช้าลง
อือฮึ
บางทีก็ พูดไม่ค่อยเป็นคำไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
ช่วงแรก
แล้วต่อครับต่อมาก็มี ทานอาหารไม่ค่อยได้ครับ
อืม
ครับผมก็เลยต้องเสียบ ให้อาหารทางจมูก
ค่ะ
ต่อท่อไปครับแล้วก็ ผมต้องรอเครื่องบินไหม ไม่ต้องใช่ไหมพูดต่อเสียงได้โอเคครับผมก็
ได้
หลังจากต่อท่อไปก็ดีขึ้นแป๊บหนึ่งครับเหมือนกับได้สารอาหารมากขึ้นครับแล้วก็ จังหวะที่ทรุดมากเลยก็คือ ลุกขึ้นนั่งเองไม่ได้ครับ
อือฮึ
แล้วก็แทบไม่มีแรงเลยครับ ครับผมแล้วก็
ช่วงรักษา
พูด พูดสื่อสารไม่ค่อยได้แล้วครับแล้วก็เบลอนอนทั้งวันแล้วก็มีบ่นว่าเจ็บแล้วก็เจ็บมากแล้วก็เจ็บมากขึ้นมากขึ้นครับผม
อืม พูดเบาๆให้แบบครอบครัวได้ยินว่าแบบเจ็บอย่างงี้ใช่ไหม
คือเขาไม่ได้พูดเป็นคำครับเขาใช้วิธีการแสดงออกโดยการแบบ โอ๊ยโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ใช่ครับ
อืม
เหมือนกับสามารถสื่อสารได้แค่นี้ใช่ไหมคะคุณพ่อตอนนี้
ก็พูดได้แต่เหมือนกับ ผมคิดว่าอาจจะเพราะ ลิ้นแข็งครับ
ค่ะ
แบบลิ้นเขาแข็งแทบไม่กระดิกเลยมันก็เลย ไม่ออกมาเป็นคำครับแต่บางคำที่ใช้เสียงได้ครับเขาก็ยังสื่อสารมาเป็นคำได้
ช่วงที่รักษาตัวกำลังใจคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะเขามีความหวังกับตัวเองยังไงบ้างคุณพ่อ
อย่าง
ก็ อืม ต้องเรียกได้ว่าถ้าตัวคุณพ่อเองก็เหมือนกับขึ้นๆลงๆครับ
อืม
คือเขาใจเขาสู้ครับ
อืม
ใจเขาสู้แต่พอมีอาการเจ็บเข้ามามากๆก็มีท้อบ้างครับ
อืม
แต่พอ พวกเราช่วยกัน แบบให้กำลังใจเยอะๆช่วยกันแบบผลักดันแล้วก็ได้ยา
อืม
ระงับอาการจากคุณหมอครับก็กลับมาสู้ครับ
อืม
แล้วก็พอเจ็บมากๆก็มีท้อบ้างก็วน loop อยู่อย่างงี้ครับ
อย่างคนป่วยเองเขามักจะบอกว่ากำลังใจสำคัญที่สุดอย่างครอบครัวเรามันเจอเหตุการณ์กับตัวเองจริงๆแล้วมันรู้สึกยังไงมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
คนในครอบครัว
ก็เรื่องจริงครับเรื่องจริงเรื่องจริงผมว่าการให้กำลังใจแล้วก็
อืม
ความสามัคคีแล้วก็การให้เวลากัน
อืม ค่ะ
ให้ความสำคัญกันเป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญยิ่งกว่า สำคัญยิ่งกว่าทุกสิ่งเลยครับ
อืม
ครับพี่
ตอนนี้แชมป์ดูแลคุณพ่อทุกวันเลยไหมคะหรือว่าแบบไป
คือผมมีพี่สาวอีก2คนครับ
อืม
แล้วก็มีคุณแม่ครับแล้วก็มีจ้างพี่ผู้ช่วยมาคนหนึ่งมาช่วยดูแลคุณพ่อครับก็มีกันทั้งหมด3 4 5คนครับ
อือฮึ
แต่คือก็ผลัดกันครับคือพี่สาวผมออกไปทำงานก็มีคุณแม่อยู่มีผมอยู่บางทีผมออกไปทำงานก็มีพี่สาวอยู่มีคุณแม่อยู่มีพี่ผู้ช่วยอยู่
ค่ะ อือฮึ อือฮึ อืม
ก็ผลัดเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือต้องมีมากกว่า1คนที่ช่วยกันดูแล
ใช่ๆๆเพราะว่าต้องมีการพลิกตัวคุณพ่อ
อา
ทุก 2ชั่วโมงเพื่อป้องกันแผลกดทับอะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระยะหลังมาคุณพ่อไม่สามารถลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำเองได้
ค่ะ
ครับผมก็ต้องมีเปลี่ยน
คุณหมอ
Pampers อะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณหมอมีแนะนำอะไรบ้างไหมคะสำหรับในช่วงของการดูแลกันแบบนี้
รักษาตัว
รักษาตัวก็ คุณหมอหลักๆ ก็เป็นการแนะนำเรื่องการดูแลคุณแม่ครับ
อืมกำลังใจ
ใช่ๆเพราะว่าหลังๆมา พออาการคุณพ่อแย่ลงมากๆครับคุณแม่ผมก็เหมือนกับกำลังใจก็แย่ลงตาม
ค่ะ อืม
ครับซึ่งคุณแม่ผมก็ต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งเหมือนกัน ครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกำชับว่าแบบ เออ อย่าให้แม่ทรุดไปอีกคนนะ
ค่ะ
อย่าให้แม่ นอนไม่หลับแล้วเผลอแบบเข้าห้องน้ำแล้วล้มนะหรือต้องระวังแม่นะเดี๋ยวแม่จะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ครับผมส่วนคุณพ่อก็
อืม
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดครับก็คือหลักๆก็คือ ห้ามทิ้งให้พ่ออยู่คนเดียวอันเนี้ยพี่ผมที่เป็นหมอมาแล้วครับ
อืม อืม
ครับผมก็อย่าให้พ่ออยู่คนเดียวครับแล้วก็อย่าให้แม่อยู่เฝ้าพ่อคนเดียว
อืม
ต้องมีคนคอยดูแลพ่อกับแม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คุณพ่อคุณแม่เผชิญโรคเดียวกันเลย คนในครอบครัวจับมือกันยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ คนในครอบครัวจับมือกันยังไงบ้างคือ คือที่บ้านผมอะคุณพ่อคุณแม่ผมเลี้ยงผมแล้วก็พี่สาวผม2คนมาว่าแบบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องรักกันต้องสามัคคีกันพี่น้องห้ามแตกแยกครับผมแล้วก็ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาเราก็ ไม่มีคำว่าท้ออะครับ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีทางอื่นแล้วอะถ้าไม่สู้อะก็มีแค่ต้องหาวิธีแก้ปัญหาที่มัน work ที่สุด ครับผมแล้วก็ให้กำลังใจกัน
เหล่านี้
พยายาม คือพอมันเป็นเรื่องที่ เครียดเข้ามาในเรื่องในครอบครัวอย่างเงี้ยติดต่อกันนานๆอะ มันจะมีความเครียดสูงแล้วอารมณ์มันก็จะมาแทนที่ความคิดพี่ครับผมก็ต้องสงบสติอารมณ์ให้มากที่สุดครับแล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลให้กำลังใจกันมากที่สุด ครับ
การคุยกันนี่คือมีคุณแม่อยู่ด้วยทุกครั้งไหมคะ
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่ส่วนใหญ่ถ้าคุยกันเรื่องสำคัญๆก็จะตัดสินใจกัน4คน5คน
อืม
ครับผม
ตอนนี้คือคนที่น่าเป็นห่วงก็คือคุณแม่อย่างที่คุณหมอ
เพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
แนะนำ
ใช่ๆครับคือตอนเนี้ย ผมก็รอผลวันนี้ก็คือวันที่3พฤษภานะครับเนาะ ก็รอผลตรวจของคุณแม่ว่าจะสามารถผ่าก้อนเนื้อที่ปอดได้ไหม
อืม
ครับผมระหว่างนี้ก็ต้องเรียกว่าอะไรอะก็ต้องขุนคุณแม่
อืม
ครับผมให้แข็งแรงให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเพื่อพร้อมที่จะผ่าตัดเผื่อเราได้รับข่าวดีแล้วคุณแม่สามารถผ่าและหายจากมะเร็งได้จะได้พร้อมครับ แต่พอมีข่าวเรื่องคุณพ่อเข้ามาก็ต้องให้กำลังใจมากขึ้นครับเพราะเรากลัวเขาจะเครียดมากจน
อืม
กินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรเงี้ยพี่
ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตถามถึงวินาทีที่คุณพ่อจากไปแชมป์อยู่ด้วยไหมคะ
ครับ ผมไม่ได้อยู่ครับตอนนั้นครับใช่ๆคือผมเดินทางไปที่เขาใหญ่ครับ
อะฮะ
เพื่อไปถ่าย เพื่อไปถ่ายรายการแล้วก็ ตอนที่คุณพ่อจากไปคือผมอยู่บนรถ ครับผมอยู่เดินทางกลับมาถึงน่าจะประมาณ วังน้อยธรรมศาสตร์เนี่ยครับ
อืม
ครับแต่คือในบ้านผมจะมีกล้องวงจรปิดอยู่เยอะเพราะว่ามีคนแก่เยอะครับผมก็มองผ่านกล้องครับผมแล้วก็พูดผ่านกล้อง
ค่ะ
ครับผมว่าเออ ให้เขย่าคุณพ่อนะให้แบบ นู่นนี่นั่นแล้วก็ ให้ผมโชคดีที่ผมมีเพื่อนบ้านดีครับ คือพี่เพื่อนบ้านผมก็เข้ามาดูพอดีแล้วผมก็บอกเขาว่าเออเอาเก้าอี้มารองก้นแม่ไว้เลยนะเพราะตอนนั้นคือแม่ร้องไห้ทิ้งตัวเลยครับอย่าให้แม่ล้มนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับแล้วก็ พอตอนที่คุณพ่อจากไปอะครับผมจังหวะที่ปั๊มหัวใจจังหวะที่อะไรอย่างเงี้ยเรา ก็ติดตามตลอดครับตั้งแต่ ตอนที่ยังมีชีพจรอยู่ ตั้งแต่ตอนที่หัวใจยังเต้นอยู่ครับแล้วก็ สักพักก็หัวใจค่อยๆเต้นช้าลงช้าลงช้าลง ออกซิเจนในร่างกายก็ค่อยๆ drop ลง drop ลงอย่างเงี้ยครับผมก็เราก็ ใจหนึ่งก็เสียใจมากครับพี่เพราะว่า คนที่รักจากไปครับแต่ว่า อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่า เขาไปสบายแล้วครับ
อืม
เขาไม่ต้องทรมานแล้วครับเพราะว่าเราดูแลเขาผมกับพี่สาวผมดูแลเขามาตลอด2-3 เดือน เราก็เห็นทุกความทรมานของเขาครับทั้งตอนที่เขาเจ็บ ทั้งตัว ทั้งตอนที่เขาโดนดูด เสมหะ
อา
อืม
ครับผมซึ่ง ทั้งตอนที่เขาแบบ ลุกแล้วก็เจ็บหรือว่าตอนเขากินข้าวไม่ได้ทั้งที่เขาอยากกินแล้วกลืนแล้วก็เจ็บอะไรเงี้ยเราเห็นมาทุกอย่างอะครับ
อืม
มีโอกาสได้พูดอะไรกับคุณพ่ออะคะณ ช่วงที่แบบก่อนที่ท่านจะแบบ
ก็
หลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่ตอนนั้นน่ะหลังๆมาคือคุณพ่อไม่ค่อยมีสติเท่าไรแล้วครับ
อ๋อในการรับรู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมก็คือพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วฟังได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่า เบลอเบลอยาแก้ปวดที่ให้ไว้ค่อนข้างมากนะครับเพราะมันปวดมากจริงๆ แต่ก็จะได้คุย ก่อนหน้านี้สักประมาณ2-3อาทิตย์ ที่คุณพ่อยังมีสติอยู่ ครับก็คุยครับก็บอกว่า ก็คือพยายามพูดให้พ่อปลง
อืม
ครับผมเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เขาทรมานเราอยากให้เขาจากไปโดยที่ไม่มีห่วง
อืม
ผม
หลังจากนี้คือเราต้องเป็นหลักในการดูแลคุณแม่ต่อด้วยตอนนี้กำลังใจแชมป์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ กำลังใจดีครับดีครับกำลังใจ เรา3คน4คน ค่อนข้างรักกันมากครับสามัคคีกันมากครับให้กำลังใจกันดีครับ
เมื่อกี้คุณพ่อได้คุยกับคุณพ่อบ้างคุณพ่อส่วนใหญ่แล้วเขามีพูดอะไรประโยคหรือว่าเป็นเรื่องราวที่เขามักพูดบ่อยๆหรือฝาก แชมป์ไว้บ่อยๆมีแบบที่แชมป์จำได้บ้างไหม
ฝากฝังเรื่องที่ฝากฝัง
คือตอนที่เขาป่วยเขาก็บอกครับว่า เขาไม่ได้มีห่วงอะไรแล้วครับ
อืม
ใช่ครับ แบบลูกๆทั้ง3คนก็ แบบโตไปก็ตอนคือ ลูกๆทั้ง3คนก็แต่ละคนก็ ต่างประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดูแลตัวเองได้แล้ว ครับดูแลแม่ดูแลยายได้ ครับก็เขาก็ไม่ได้มีห่วงอะไรครับ
สิ่งที่พ่อสอนบ่อยๆแล้วแบบชอบเตือนแชมป์บ่อยๆคือเรื่องอะไรครับ
อย่าใจร้อนครับ
อืม
ใช่ครับมีสติเยอะๆ ก็หลักๆก็อย่าใจร้อนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
จำได้ไหมคะ
แล้วเราทำ
ก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs>
<chuckles> แต่ว่าอย่างอื่นเราก็มั่นใจว่าไม่มีอะไรที่ทำให้คุณพ่อต้องเป็นห่วงเราแล้วใช่ไหมคะหมดห่วงเราได้แล้วอย่างงี้
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่
อืม
าคุณพ่อไม่มีห่วงอะไรแล้วคุณพ่อก็ จากไปอย่างสงบแบบปลงได้100%จริงๆครับ
ในฐานะลูกชายเองทำหน้าที่ของลูกชายอย่างเต็มที่และดีที่สุดแล้ว
ครับ
เสียไม่ได้ไม่เป็นไร
ก็ ก็เต็มที่ครับผมเต็มที่ดีที่สุดเท่าที่
อืม
ลูกชายคนหนึ่งจะทำให้พ่อได้ครับ
อืม
ครับ
กับผู้ชายคนนี้นะคะเป็นฮีโร่ของเรามาตั้งแต่เด็กเหมือนกันเขาเป็นยังไงบ้างในมุมของแชมป์เอง
ใช่ครับใช่ครับ เป็นยังไงบ้างในมุมของผมเองก็ พ่อผมเป็นต้นแบบที่ดีครับ เป็นพ่อที่ ไม่เคยบังคับอะไรผมเลย ครับผมแล้วก็สอนให้เราคิด ตั้งแต่เด็ก ครับผมแบบให้เราพิจารณาให้เราคิดว่าเหตุที่การที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงแล้วควรจะอยู่กับมันยังไงควรจะปรับตัวยังไง ควรจะแก้ปัญหายังไง ครับผมเหมือนกับเขา ผมมองว่าเขาก็ช่วยวางรากฐาน ตั้งแต่เด็กเลยครับ ซึ่งมันดีมากๆครับผม
อืม เราจะเป็นผู้ชายคนเดียวที่เหลืออยู่ในบ้านตอนนี้แล้วกลายเป็นหัวหน้าครอบครัวไปเลยไหมคะเสาหลักของครอบครัวไปเลยไหม
อืม ในความเป็นจริงแล้วบ้านผมก็ช่วยๆกันครับคือไม่ใช่ผม จะเป็นหลักคนเดียวครับคือทุกคนสมมุติว่าในบ้านมี4คน ทุกคนก็แบ่งไปคนละ25%จะไม่มีคนใดคนหนึ่ง70%และที่เหลือ30%ครับผม
อืม อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตถามที่ก่อนหน้านี้ค่ะที่แบบ เรื่องเจ้าหนี้เราที่แบบ
ครับ
สร้างปัญหาให้เราไว้จนเราต้องขอร้องเขาให้จ่ายมาเถอะเพราะว่าเราต้องใช้เงินรักษาคุณพ่ออะไรเงี้ยตอนเนี้ย ทุกอย่างยังไงบ้างแล้วมีความคืบหน้าหรือยัง
ก็รอขึ้นศาลครับ
อืม
วันที่20พฤษภา67เนี่ยครับผม น่าจะเป็นในชั้นสืบพยานครับ ครับผม
แสดงว่าจนอืม้
ก็ไปขึ นศาลที่อุดรเหมือนเดิมครับ ใช่ครับ
แสดงว่าจนถึงวันเนี้ยตั้งแต่วันที่เราทวงเงินเขาก็ยังไม่ได้คืนเรา
ไม่ได้ครับตั้งแต่วันที่ออกข่าวไป ก็ไม่ได้
ยังไม่ได้เลย
ไม่มีครับ
ไม่มีติดต่อมาเลย
ติดต่อมาไหม
มีติดต่อมาไหม
ติดต่อมาแต่ไม่ได้อะไรคืบหน้าเลย
ต่อมาไหมจากวันที่ออกข่าวไปใช่ไหมครับ ต้องไปย้อนดูแชตอะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เขาคุยกับแชมป์เลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดติดต่อมาคุยกับแชมป์โดยตรง
ครับไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ตอนที่
มีเรื่อง
ผมทวงถามไปอะครับก็ผมก็เป็นคนทวงถามไปเอง
อืม
ครับผม
แต่ก็ยังไม่ได้เงินอะไรคืนมา
ใช่หลังจากที่ออกข่าวไปก็ยังไม่ได้
เงิน
ไม่ได้เลยครับใช่ครับ
จริงๆเราคิดว่าเขาทราบไหมว่าเราจำเป็นต้องนำเงินมารักษาคุณพ่อ
ผมว่าทราบนะพี่ออกข่าวขนาดนี้
อืม
นึกออกไหมเพราะว่า
แต่เขายังนิ่งอยู่ได้
คุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนี่คือเรื่องใหญ่มาก
อืม
คือทุกผมว่าทุกคนก็เห็นข่าวอะครับพี่ ใช่ครับว่าเราจำเป็นต้องใช้เงินในการรักษาจริงๆอะครับและยิ่งพอมาโดนคุณแม่ป่วยอีกคนหนึ่งมันก็ทุกอย่างมันก็ คูณ2คูณ3อะพี่ ครับ
สำหรับเราก็คือวิกฤตเลยเหมือนกัน
ก็หนักมากครับใช้คำว่ามันหนักมาก
จริงๆลึกในใจเรารู้สึกไหมว่าเขาไม่เห็นใจเราเลย
<chuckles> ก็ อืมขอไม่ตอบได้ไหมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <chuckles> ครับ
อืม
วันนี้เราอยากบอกอะไรถึงเขาไหมคะ
ก็
ก็จนถึงตอนนี้ก็ยังเขาก็ยังเงียบอยู่เลย
ใช่ครับผมว่าก็คงเขาก็คง เจอกันในศาลเนี่ยแหละพี่
อืม
ก็คือวันที่20นี้ครับผม ถ้าอยากบอกเขาก็คำเดิมอะครับก็เอาเงินมาคืนผมเถอะครับ <chuckles> ครับผม ครับ
เรายังมีความหวังอยู่ไหมคะกับคนเนี้ยว่าเราจะได้คืน
มีครับ มีเพราะว่า เราต้องมีความหวังอยู่แล้วพี่เพราะเราจะขึ้นศาลวันที่20นี้ ครับผม
อืม
เป็นการเจอเขาครั้งแรกตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่ มีเรื่องคดีความใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ครับเป็นการเจอเขาครั้งแรกครับ
ศาลที่อุดร
ไปขึ้นศาลที่อุดรใช่ครับใช่ครับ
เราคิดว่าในวันนั้นจะบรรยากาศการเจอกัน แชมป์
โอ้โฮ
จะสามารถคุยกับเขาได้ไหมหรือว่าแบบ
คือผมก็ภาวนาให้สามารถ
ไกล่เกลี่ย
เจรจาไกล่เกลี่ยได้ครับ
อืม
ผมภาวนาให้เป็นอย่างนั้นนะครับผม
อืม
เพราะว่าเอาจริงๆ คือแค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วอะคือไม่มีใครอยากมา มีปัญหาให้มันเพิ่มเข้ามาให้มันปวดหัวหรอกพี่ใช่ไหมถ้ามันไกล่เกลี่ยได้
อืม
ครับ ก็ไกล่เกลี่ยครับ
มีอะไรที่อยากจะคุยกับเขาไหมคะถ้าได้เจอหน้ากัน
ก็คำเดิมครับเอาเงินมาคืนผมเถอะครับ <chuckles> ไม่ผมก็ไม่มีคำอื่นเลยอะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็รอลุ้นอีกทีก็
ใช่ก็คือ
วันที่ 20
20 นี้ครับ20พฤษภา67เนี่ยครับ
อืม
ครับผม